อะไรเนี่ย ลุงถึงบ้านแล้วนะครับ
โอ้ยเป็นอะไร
เป็นอะไรนก
หัวโดน
ลุงถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ ทุกคนก็อิ่ม
อ๋อบ่ได้เด้อ ถ้าขอต้องไปขอกับพ่อกับแม่
ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดับรถเลย ลุงครับ เจ๊ครับ
เปลี่ยนชุดก็ไปแล้วนี่
เปลี่ยนชุดเราไปเลย
เปลี่ยนชุดแล้ว เปลี่ยนครับ
เราไม่ต้องลงหรอกรถหรอ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดแล้วไปเลยครับ
ไม่ต้องลง
สักครู่ประมาณสักสิบนาที
เราไม่ต้องลงโจ้นอนต่อ
ลุงมาถึง โอ้คือได้โฮมอยู่ดีเลยเนี่ย
อยากสิขอเจ้าได้บอก
หลับมานำทาง หลับเลย
รักษาใจ
รับเหรอกินข้าวอิ่มเนาะลองเบิ่งเด้อ ว้าซองเบิ่งเฮียนกันเนี่ย ลุงถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ มี เอฟ ซี มารอถ่ายรูปนะครับที่บ้านนะครับ โอ้ Merry Christmas
ล้นล้านเลยเนาะ
มันนะครับ
มันเนี่ย
ต้นมะขามมาลง
ขามผักใหญ่
อืม
เพาะเองนี่
ไม่ไม่ไม่ตายแน่นอนนะติดน่าจะติดแล้วนะ
ขามส้มผักใหญ่เอาไว้กินกับเกลือ
ใบเขียว น่าจะติดแล้ว
ช่วงเรา แบบจวดจวด
เพาะเองนะครับ สุดยอดมากเลยครับ
เองเลย
เข้าบ้านครับ เปลี่ยนชุดครับป้าแตนไปเปลี่ยนชุด จะไปงานต่อ
เออของช่างเป็นยังไงไปดูกัน ต้องเอาหญ้าอะไรใส่ด้วยนะ
ถึงบ้านแล้วนะครับ
มามาชูเขา
คือคือข้างนู้นมันย้อนเสียง
อู้มาหลายเทื่อบริโภคแล้วก็หา
ขออนุญาตยืนทางพูดครับลุงครับมันย้อนเสียง
พอดีแวะมาสวัสดีค่ะ
เอาเข้าไปเกี่ยวของ
เอาเดี๋ยวไปชุดไปชุดไปชุด เอาไปชุดไปชุดชุดนี้ก่อนเอาขออนุญาตชุดนี้ก่อน
ลุงพลถึงบ้านแล้วล่าสุดแล้วก็มีงานต่อนะที่อำเภอปาปากนะครับ
หรือจะใส่ดี
ที่อำเภอปาปากก็เดี๋ยวเปลี่ยนชุด สักสิบนาทีเนาะลุงบอกเปลี่ยนชุดสักสิบนาทีแล้วไปต่อนะครับ
หนึ่งนับหนึ่งนับสองนับสามโอเคครับ
ขอบคุณค่ะลุงพล
ไปไป
อืม
ใส่แมสด้วยครับ
ไปไปไป
ใส่แมสด้วยครับ
ก่อนแล้วก็ใส่
เนี่ย ให้ผมเนี่ย
ตายเดี๋ยวครับ
ยิงยายิงยา
เดี๋ยวเราเอาลอตเตอรี่ก่อน
เอาแล้ว
ครับขอบคุณมากครับ
ต่อยถือให้แป๊บ
สั่งเลย
แล้วลุงบอกจะมอบ
สั่งเลย
มาสั่งเลยครับผมอ่าเอาสนะ
พี่เลี้ยงแบบสั่งเลยสั่งเฮ็ดงานเนาะ
เอานะครับตอนนี้
ครับพอดี จะช่วยลุงต่อเติมหน้าบ้านนะครับ
ครับผม
จ่าเอ็มนะครับ
โอ้จ่าเอ็มนะครับ จะช่วยลุง
เงินห้าพันบาทนะครับ เพราะว่าจ่าเอ็มก็มานอนนี่บ่อยนะครับ
ครับผมอ๋อ
ก็นี่เป็นเงินจำนวนนะครับห้าพันบาทนะครับจ่าเอ็มช่วยต่อเติมนะครับ หน้าบ้านนะครับ
ครับผม
จ่าเอ็มก็จะมา ดูแลลุงกับป้านะครับ ช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับผม
วันหยุดราชการนะครับ ก็ขอบคุณจ่าเอ็มมากนะครับ
ครับผมเอาสาธุ
ขอให้จ่าเอ็มนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพละนะครับ ขออะไรประเสริฐก็ขอได้รับนะครับอานิสงส์ตอนนี้ แต่นั้นนะครับขอบคุณนะครับ
ผม เอานะครับ
ลุงไปตรวจงานนะครับ ตรวจงานกับทีมงานช่างนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ องค์ปู่ปาริจิต จิตนี่มีตอตอรอไหมครับ จิตตอรอหรือว่าจิตตออย่างเดียวครับ
จิตตัวนี้น่าจะไม่มีรอเรือ
ไม่มีนะครับ จิตตอเต่าจิตตะ จิตตะนะครับ ไม่ใช่จิตตะระ จิตตะ ลุงมาถึงก็มาดูงานนะครับ ทีมงานช่างจ่อยช่างน้อยนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ช่างมดร้อนไหมครับ <laughs> ช่างมดหัวหน้าหัวตาเลยครับ ว่าแต่ว่าสั่งจอยมันบ่ฮ้อนเนาะแขนสั่นเลยว่ะ <laughs>
มาโลดเอาของมานั่
ลุงก็ตรวจงานนะครับ เขาเป็นรูปเป็นร่างเยอะละ ง่ายดีครับ
เนี่ยเอามาอีกเลยเนี่ยอะไรเป็นตัวอย่างเนี่ยเอามาอีก มีหลายเส้นอยู่ด้วยครับ ยึดได้หันหลังเลยครับ ที่มีหลังอยู่ครับ
คนฝากมาขอพรจากบารมีลุง
นี่ก็ย้อนแสงครับ
เจ็บเอาละ
นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวลุงจะเปลี่ยนชุดอีกสักหน่อยก็จะเดินทางไป ร่วมงานต่อที่อำเภอปาปากนะครับ ไปนครพนมครับ
ไปนครพนมไปไปทำไมล่ะลูก
ไปร่วมงาน ที่อำเภอปาปาก ไม่รู้ว่างานอะไร
ไปที่ปะปากใช่ไหม
ครับ ไกลไหม
ไม่ถึงไม่ถึงนครพนมนะ
อืม
ถ้าปะปากนะ
ครับ
อำเภอปะปาก เขามีอะไรหมอลำใช่ไหม
ใช่ครับมีดอกคูณมิวสิกอะไรนี่แหละ
โอ้
มีหมอล
แล้วดู
ำเราดูแลโจ้ให้ครับ
ดูนะลูกนะ
ครับ
จะมาดึกไหม
ก็น่าจะ สองสามทุ่มแล้วแหละ ประมาณนั้นครับ
จ้า เดี๋ยวยายจะได้กลับก่อน
ครับยายกลับก่อนเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ